สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ คลิปนี้เราก็มาใส่ของกลับแล้วนะครับ นี่จะเป็นปูนขาวนะครับ เหมือนกับปูนขาว แล้วเป็นแคลเซียมนะครับ แคลเซียมอะไรนี่แหละนะครับ ใส่อยู่กกสมสานะครับนี่ อยู่ร่มพอดีนะครับ ขึ้นอยู่ร่มนะครับ สบงสบายมากนะครับ นี่ เป็นปูนลูก 30 กิโลนะครับ 30 หรือ 20 เนาะ ลูกเล็กๆ เองนะครับ ได้การนะครับ
เนี่ย ตันนึงเนี่ย
เนี่ยก็จะเรียงให้พี่เขาเรียงแบบนี้นะครับ ชูสองนิ้วหน่อยครับ
โอ้ย ผมไม่สอง ผมสาม
<laughs> แจ๋วมากนะครับ นี่เข้าอยู่ร่มพอดีนะครับนี่ ผมก็มาถึงตอนเที่ยงพอดีนะครับ เขาก็พักเที่ยงขึ้นให้บ่ายพอดีนะครับ เดี๋ยวถอยเข้าร่มเลยนะครับท่านผู้ชม ค่อยดูอีกครั้งหนึ่งว่าคลุมผ้าจะคลุมยังไงนะครับ นี่อยู่ร่มเลยนะครับ สบาย อันนี้เป็นหน้างานใหม่นะครับ คือครั้งแรกนะครับที่มาใส่นี่ บริษัทหินอ่อนนะครับ อยู่ร่มพอดีนะครับท่านผู้ชม บางคนนี่ต้องใหม่เนาะ ต้องจัดแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ต้องจัดให้ดูดี น่าจะขึ้นแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม คนเยอะนะครับ พี่เขาเยอะมากนะครับนี่ พี่นาเยอะมากนะครับ แต่ที่นี่นะ พวกพี่ๆ เขาก็เปิดเพลงนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ครับสำหรับความกรุณาของผมเนาะ ให้พี่เขาปิดเพลงให้ผมได้ถ่ายคลิปนะครับ <laughs> นี่นะครับ สบายนะครับท่านผู้ชม อันนี้หน้างานใหม่นะครับ ครั้งแรกนะครับนี่ ก็โทรถามพี่ยะนะครับมา ให้พี่เสมียนนี่ให้เบอร์มา ให้เบอร์กับผมมานะครับ แต่ผมไม่รู้จักทางนะครับ ต้องโทรถามพี่ยะนะครับ เอาเบอร์ให้พี่ยะโทรประสานให้นะครับผม ก็จวดมากครับ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับ การบอกทางนี่ ถ้าคนบอกทางที่ดีนะครับ คนบอกทางดี เราก็ไปได้ง่ายได้ถูกนะครับ ถ้าบอกทางไม่เป็นนะครับ เหมือนผมนะครับ ไม่ยกตัวอย่างใครนะครับ เหมือนผมนะครับ ผมมาเป็นนะครับ ถามคนอื่น คนอื่นบอกโอเค แต่ว่าตัวเองนี่บอกนี่ ผมว่าผมบอกทางไม่เก่งนะครับ ไม่เป็นเลยแหละครับ ก็ว่าได้นะครับ ไม่เป็นนะครับ บอกทางนี่สำคัญมากครับ คนที่บอกทางเก่งๆนี่โอ้ก็สุดยอดเนาะเหมือนกับนั่ง ไปกับเราเลยนะครับสังเกตทางตรงนู้นตรงนี้นะครับ ไอเรานี่โอ้ยลืม นะครับ ประสบการณ์การล่องนี่แค่ปีเดียวนะครับ ส่วนมากก็ใส่แต่ปูนกลับนะครับ งานกลับนี่ อยู่บริษัทนี้นะครับ งานกลับก็ หลากหลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหลากหลายรูปแบบมากนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่แค่ปูนนะครับ นี่ บริษัทนี้ก็มาครั้งแรกนะครับ <laughs> ขึ้นของครับขึ้นของขึ้นของ <laughs> โอ้ โอ้นี่บรรยากาศเย็นมากครับท่านผู้ชม ร่มเย็นร่มเย็นนะครับ เย็นมาก แต่ว่า ผมไม่มีเปนะครับ เปก็ลืมเอามา ยืมพี่ย่าไว้นะก็ยืมลืมเอามา อยู่รถพ่วงนะครับผูกเปนอน โอ้สบายเนี่ยสว่างเลยล่ะไปนี่ เย็นจอยๆลมพัด วีวีนอนในหีบหนึ่งคนนี้ครับนี่ ก๊าซเราก็เหลือประมาณ80 บาร์นะครับ80 บาร์ ขาแรกนี่โอ้เปลืองมากครับรถไม่โอเคเนาะรถไม่ สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้รถก็ จะสมบูรณ์แล้วนะครับ เหลือท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียขาดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเถ้าแก่ทำท่อไอเสียใหม่นะครับ ท่อไอเสียขาดทำให้รถ ไม่สมบูรณ์วิ่งไม่ค่อยออกนู่นแล้ว เมาไป คนเยอะมากครับ เยอะมาก <laughs> โอ้ อันนี้จะเป็นหินอ่อนนะท่านผู้ชมเห็นไหมนู่น เป็นหินอ่อนนะครับ หินแบบนี้นี่ ทำ กระเบื้องนะครับ เป็นหินอ่อนจริง ๆ นะครับ คนเยอะมากครับ ฟรีแล้ว <laughs> พวกเรียบนี่เหมาะกับหน้างานปูนนะครับ หน้างานดินแบบนี้ฟรี ฟรีตลอดตลอดเลยครับ นี่นะครับหินอ่อนนี่ อันนี้หินอ่อนใช่ไหมครับนี่ โอ้ นี่จะเป็นแบบนี้ครับ เครื่องประดับนะครับ เครื่อง เอาอัน พี่นะครับ เอาเวลายังไม่ขัดมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่
เวลาไม่ทำมันจะเป็นแบบนี้อันนี้พอขัดแล้วมันก็จะใส
เอา ขัดแล้วนะครับ
ไม่ขัดจะเป็นแบบนี้ถ้าขัดแล้วมันจะใส
โอ้ โอ้
นี่ไม่ขัด
นี่ไม่ขัดใช่ไหมครับต้องไปขัดอีก
ใช่แล้วขัดแล้วมันจะใสแบบนี้
โอ้ นี่การเหลือ80 บาร์นะท่านผู้ชม ไม่เคยขับสักทีนะ เคยขับแต่เบอร์ 9แหละครับท่านผู้ชมเบอร์ 9ของ พี่น้องกันนะครับตอนนี้ก็ขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ขับรถเก่าของเสียดีโอนะครับจวดมากครับคนเก่าขับไปจวดมาก ตอนนี้ก็ยังจวดเลยนะครับ จวดมาก เดี๋ยวรอดูตอน คลุมผ้าเสร็จนะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ขึ้น ฝั่งทางนี้พอทนได้นะครับฝั่งทางนี้นะพอรับได้นะครับ สูงก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม มาดูฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็โอเคนะครับ นิดเดียวไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตอนคลุมผ้าเสร็จนะครับรูปแบบมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะตอนนี้ผมก็ คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาเอาใบชั่งนะครับชั่งน้ำหนักนะครับ นี่ก็คลุมแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ สเตย์ใช้ 6-7 เส้นนะครับ ไปดูท้ายนะครับท่านผู้ชม ท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ท้ายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยมาดูตาชั่งนะครับตาชั่งนี่โอ้โคตรเท่นะครับ แบบ ทันสมัยมากนะครับท่านผู้ชมก็คือ นี่นะครับอยู่ออฟฟิศนี่เขาจะให้ใบตัวนี้มานะครับนี่ใบตัวนี้มา เพื่อที่จะเราจะมาสแกนตรงนี้นะครับนี่ เอาอันนี้ทาบเลย ช่างรถเบาเนี่ยเอานี้ทาบเรียบร้อยนะครับตอนนี้ทาบช่องนี้ เรียบร้อยนะครับ เราขึ้นของคลุมผ้าเสร็จเราก็มาชั่งอีกแล้วก็เอาตัวนี้ ทาบอีกนะครับ ก็ทาบตัวนี้อีก มันก็จะ กดกิ่งในตัวในอัตโนมัตินะครับเป็นแบบนี้ครับไม่มีคนอยู่นะครับนี่ มันก็จะปริ้นใบนี้ออกมาเนี่ยครับนี่ใบกระดาษแบบนี้ ออกมา4แผ่นนะครับ โอ้แบบเท่นะครับ48ตัน140ใส่30ตันเอง นี่ก็เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ตาชั่งดีมากนะครับไม่ ต้อง มีคนเซ็นนะครับผม เพิ่งเคยเห็น แต่ว่าเราต้องเอาใบอันนี้ไป เราต้องเอาใบอันเนี้ย ไปให้ พี่คนที่อยู่ออฟฟิศ อีกนะครับท่านผู้ชม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เที่ยวนี้ก็จะเอาไปลงเสลภูมินะครับ เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับคันนี้ไม่มีแตรนะครับ แตรไม่มีเลย ไม่มีตีกไม่ตากเลยนะครับ เงียบกิ๊บเลยนะครับ แตรนี่ ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย